งอกเข้าไป สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครับอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลเช่นเคยครับ โควิดมันเข้าพี่น้องไม่รู้จะไปไหน เลยพาลูกๆหลานๆมาเล่น สวัสดีครับ มาเล่นน้ำคลองข้างบ้านพี่น้อง เล่นน้ำคลองอยู่แถวข้างบ้านเอง พาลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำพี่น้อง สวยอยู่นะพี่น้อง น้ำใสสวยดีอยู่ ดูพี่น้อง น้ำสวย ใสพี่น้อง ใสดี บ่าวต้อมพาลูกพาหลานมาประจำพี่น้อง ช่วงโควิด
นมมันมีนม
พาครอบครัวมาพี่น้อง
อยู่หน้ารถนมมันแต่ว่าอูนะลืม นั่นน่ะถ่ายเร็วยิ้มเร็ว
เต่าเต่าทำไรเอ่ย
มาและบ่
เต่าทำไร น้องเต่า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีครับแล้วน้องเต่า
พี่ครับเร็ว
ครับเร็ว
สวัสดีครับ เต่ารอไหม
เต่ารอไหมลูก เบิ่งพี่น้อง พาลูกหลานมาเที่ยว
ไปเที่ยวไกลก็เที่ยวบ่ได้จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวได้ ตำบักหุ่ง กินกันคือเก่าพี่น้อง เมนูของโปรด อันนี้
โอ
ชิดเมเจอร์เลยพี่น้องไอ้
้
ปูที่เราไปหามานั่นเอง สาวลุงกำลังตำอยู่พี่น้อง สาวลุงกำลังตำเดี๋ยวรอ
แล้วก็น้ำตาลเดี๋ยว เอาลงมาเลยนะย่องใส่กันเลย
ใส่ถั่วจ้า
เดี๋ยวถั่วลงไป
เอามะนาว
น้ำบีบมะนาว
มะนาว
จะตาเผ็ดขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องเอาจะจวดจ้ะ <coughs> โอ้ยขนาดไอ้เต่ายังอยากกินแล้วเนาะเต่าเนาะ
พอแล้วพอแล้วนะ
เบิ่งน้องเต่าเบิ่งน้องเต่า
พอก่อนพอก่อน
เต่าจ๋า เต่า จ้าเอ๋ คนข้างหลังไม่พูดไม่จาเลย action ท่าอย่างเดียวเลย
อย่าผมโตเอ็มทำลง TikTok เลยนี่
ใกล้เสร็จแล้วพี่น้อง
ตัวผมลูกโตลูกเล็ก
เดี๋ยวเรารอโอ้โหสาวลุง
โอ้สบายพูดบ่
ใส่ลายแซ่บลายนี่แหละของแซ่บ
นี่แหละค่ะของนัวจ้ะพี่น้องของนัว
ขาวขว่างเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องคงเห็นอยู่มั้งเมื่อกี้นี้
โอ้กลิ่นหอมเตวดังกุยกุยเลย
เดี๋ยวเราไปรอกินกันเลยพี่น้องเอ้ย ยอกเข้าไปพี่น้องยอกเข้าไปยอกเข้าไป ยอกเข้าไป
ใส่
สวยขนาดเลย ใส่มะกอแล้วพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันทีนี้ เป็นตาแซ่บขนาดเลย น่ากินเนาะ
ไปดูเขาเล่นน้ำแล้ว
แซ่บอยู่บ่ สาวลุง
ไปถ่ายตอนกินกันพี่น้องแบบนี้
พร้อมพี่น้องพร้อมแล้วพี่น้อง น่ากินมากเลยเสียงขวดคก
เสียงขวดคกกวกกวกกวก
สุดยอดเทียบหมูลงไปน้องน้อย ฝั่งนี้กัน
โอ้แล้วอันนี้ใส่ขนมจีน
ใส่นมจีนเหรอ
กินแบบธรรมดาโลกไม่จำ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
กินตำบักหุ่งวันนี้ มาจ้ามากินตำบักหุ่งน้ำกันจ้านี่แม่ตำแซ่บแซ่บมานี่ มากินเด้อมาเนี่ย
จะสั่นเลย จะสั่นเล่นน้ำจะสั่นเขาบอกให้สั่นเล่นน้ำหัน
ไอ้ละบ่นี่ มาเด้อ
มันหนาวเลย
ปลาที่เขาสู
กินมือเลยเดี๋ยวกินซ้อนมันบ่แซ่บจ้ะ
ซ้อมมาครับ กินหลายๆคนจะพี่น้องมันหนึ่งแซ่บ
แซ่บบ่สาวนุ้ยแซ่บบ่
แซ่บจ้าแซ่บแซ่บ้
โอ แต่แซ่บเนาะเฮ็ดแต่แซ่บแท้
แม่ตำแซ่บ
โอ้เขากินบ่ได้นะที่เจ้าดอกคือจะไปตำเพชรเป็นตำนัวพุ่นน่ะโอ้ยแต่แซ่บขนาดเลย
ดูดิ
เอาแต่มันนะ
อร่อยขนาดเนาะจนซีดเนาะ
ทำไม่ได้ละ
โอ
สาวใต้
ใส่ส้มใส่ส้มแซ่บเลยพี่น้องเด้อ
สาวใต้ สาวใต้แซ่บอยู่บ่สาวใต้
้
หันเบิ่งลงพี่น้องนะแม่แต่แซ่บก็ได้ หันเบิ่งหน้านู้นหน้างามๆหันว้ายดังคืองามเทวะ
จ้า
คนงามเนาะ
มาเด้อ
โอ้ยสาวน้อยแซ่บบ่ โอ้แซ่บกระหมูบังปากเจ้าแล้วคือแซ่บกระหมูนี่แหละอุ้ยมักขนาดตอนเจ้ากินข่อยมักขนาดเลย
แซ่บ
ข่อยกินบ่ได้วะข่อยเพชร
จ้าเดี๋ยวแซ่บป่ะจ้า แซ่บ
แซ่บบ่ลังล่ะ
แซ่บจ้า
ปูปูปู
โอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตานัวเจ้านี่เนาะ
เยอะมาก
มีผักอะไรอย่างพี่น้องเลย
บรรยากาศริมคลองเนาะ
จ้ะ
ถ้าลงทะเลก็บ่ได้ไปเนาะเฮาเนาะ
ยันโควิดจ้ะ
ย่านโควิด
เขาก็บอกว่าบอกต้มกินมาขอไม่ได้จ้าบอกต้มเจ็บท้อง บอกต้มก็เลยถ่าย ได้ทุกให้น้องเบิ่งลูกๆหลานๆกินเด้อ
เจ็บปากอย่างเดียวไม่กลัวไม่คิดไม่กลัว
อุ้ยขึ้นไปเอาของเขาเฮ้ย
อะไรจ๊ะ คุณแจ
แม่ตำปูดองเหมือน
มันกล้าโดด
โอ้น่ากินขนาดเลย
รองเท้าหายแล้วทีนี้
บ่ต้มกินไม่ได้วันนี้บ่ต้มเจ็บท้อง
ไม่ได้ลึกมัน
ดูดปูหวานอ่ะ
ไป
ปูที่เราไปหามาพี่น้อง
ดองอัดฟิตไว้จ้ะ
เรียบร้อยทีนี้ทิ้งไปเลยรองเท้า
ลองอัดฟิตไว้นะ
ใช่
พอกินกัน
มันก็เลยยังสดหวานเหมือนเดิม
เป็นตาแซ่บขนาดเลย
เงาเย็น
แซ่บๆจูบปูจุดจุดจุดเหมือนจูบหอยเลย
กิ้วไปไม่ลงเลย
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ลงไม่ได้นะถ้าลงไปนะลึก
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง พาลูกๆหลานๆมากินข้าวต่างที่พี่น้อง
คิวอยากไป
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องวันนี้ก็สวัสดีครับ
จริง
จ้า